ผมชื่อ Shikanoin Heizou เป็นนักสืบที่ไขคดีได้มากและรวดเร็วที่สุดในสำนักเทนเรียว สืบสวนเรื่องชู้สาวตามหาสัตว์เลี้ยง คดีที่สำนักงานนักสืบส่วนใหญ่ได้รับมาก็มีแต่ประเภทนี้แหละ แล้วก็นะงานจำพวกต่อยตีเป็นเบ้หรือตามหาของอะไรทำนองนั้นผมไม่ทำหรอก ถ้าเป็นนักสืบก็ต้องใช้กำลังสมองในการทำลายล้างแผนของพวกอาชญากรสิ เอาเบาะแสมาร้อยเรียงกันจากนั้นก็ค่อยๆสืบหาคนร้ายตัวจริงทีละก้าวจนกว่าจะได้จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายมาด้วยมือของตัวเอง จริงๆเลย มีแต่พวกชอบใช้ความรุนแรงตอนท้ายทุกทีเลยสินะ อย่างกับว่าทำแบบนั้นแล้วมันจะได้ผลอย่างนั้นแหละ
เฮ้ย ฮะ
ลองชิมที่ดู ยอมสารภาพมาซะ ถ้าฝนที่เพิ่งตกไม่พัดเบาะแสให้หายไปก่อนก็คงดีนะ